กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จะมาไขข้อข้องใจนะคะว่าเมื่อวานนี้วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราไม่ได้เห็นเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนะคะ เสด็จไป ร่วมพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินนะคะ เนื่องจากพระองค์นะคะ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีเสด็จเป็นองค์ประธานคณะกรรมการตัดสินการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีระดับประเทศค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จเป็นองค์ประธานคณะกรรมการตัดสินการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีระดับประเทศที่เข้ารอบสุดท้ายจำนวน ห้าสิบ ผืน แบ่งเป็น หนึ่ง ผ้ามัดหมี่ สอง ตะกอจำนวน ห้า ผืน สอง ผ้ามัดหมี่ สาม ตะกอขึ้นไปจำนวน ห้า ผืน สาม ผ้าขิดจำนวน หก ผืน สี่ ผ้ายกดอกจำนวน หนึ่ง ผืน ห้า ผ้ายกใหญ่จำนวน สี่ ผืน หก ผ้ายกเล็กจำนวน สี่ ผืน เจ็ด ผ้าจกทั้งผืนจำนวน หก ผืน แปด ผ้าแพรวาจำนวน สาม ผืน เก้า ผ้าเทคนิคผสมจำนวน สี่ ผืน สิบ ผ้าบาติกผ้ามัดย้อมจำนวน เจ็ด ผืน และ สิบเอ็ด ผ้าเทคนิคสร้างสรรค์จำนวน ห้า ผืน จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ ได้สนองแนวพระราชดำริภายใต้แนวคิด โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ผ้าไทย สู่เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ ตามวิถีที่เป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นให้สามารถก้าวสู่ระดับสากล เป็นที่นิยมในทุกเพศทุกวัยทุกโอกาส และสร้างรายได้กลับเข้าสู่ชุมชน รวมถึงเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้สืบทอด ภูมิปัญญาผ้าไทย และสร้างศิลปินช่างทอผ้ารุ่นใหม่ โดยมีนายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เฝ้ารับเสด็จ เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ทรูไอคอนฮอลล์ ศูนย์การค้าไอคอนสยามค่ะ เห็นไหมคะว่าพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะคะ มีหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ในการที่จะสนองงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการดูแลทุกสุขของประชาชนนะคะ ชาวบ้านชาวไทยนะคะ ถ้าเกิดพระองค์ไม่สืบสานตรงนี้นะคะ พระองค์สืบสานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีพระพันปีหลวงนะคะ เอ่อ สืบสานรักษาและต่อยอดนะคะ ผ้าไหมนะคะที่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ สมเด็จพระชนนีนะคะ พันปีหลวงนะคะ ได้สืบสานไว้นะคะ และ พระองค์หญิงก็ได้มาต่อยอดนะคะ ถ้าเกิดพระองค์ไม่มาต่อยอดไม่มาจัดงานเช่นนี้แล้ว ถามเถอะค่ะว่า จะมีไหมคะว่าใครจะเข้าไปช่วยเหลือคะนะคะ ท่านก็ต้องลงมาช่วยประชาชนชาวบ้านเป็นอาชีพนะคะ ทราบไหมคะว่าการส่งออกผ้าไหมของไทยนั้นนะคะ แต่ละปีแค่รายได้อยู่ในประเทศนี่ก็หลายพันล้านบาท แล้วก็รวมส่งออกด้วยนะคะ เป็นเงินที่เข้าสู่ประเทศไทยอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ ชาวบ้านชาวนาชาวเกษตรกรที่มีอาชีพทอผ้าไหมนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยนะคะ เป็นมรดกภูมิปัญญา ดังนั้นนะคะ ต้องขอกราบพระบาทของพระองค์นะคะ ในความ พระมหาเมตตานะคะ ที่ได้ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดให้ ชาวบ้านได้มีอาชีพทอผ้าไหมสืบต่อ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายจนถึงลูกหลาน ให้มีความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของไทย ถ้าเราไม่ส่งเสริมรักษาและต่อยอดไม่ช่วยกันสนับสนุนผ้าไหมไทยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายนะคะ ที่ทำโดยชาวบ้านเกษตรกรไทยนะคะ ที่มีอาชีพทอผ้านะคะ แล้วจะมีใครช่วยเหลือคะ ถ้าเราไม่ส่งเสริมนุ่งกันนะคะ ในประเทศและได้ภาคภูมิใจรวมถึงการส่งออกผ้าไหมด้วยนะคะ เราต้องเริ่มจากที่พวกเราทุกคนนะคะ ช่วยกันค่ะ หันมาใส่ผ้าของไทยนะคะ ส่งเสริม สิ่งที่ ผลิตสร้างสรรค์โดยฝีมือคนไทยช่วยๆกันค่ะ เพื่อเศรษฐกิจที่ดีขึ้น และมีการใช้จ่ายเงินภายในประเทศมากขึ้นนะคะ เป็นการช่วยเหลือชาวบ้าน ได้มีงานทำ ได้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวค่ะ สมดังพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนะคะ และเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนะคะ โดยสืบสานจากพระพันปีนะคะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน